เดอะพยากรณ์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุริยุปราคากันนะคะ ซึ่งกำลังจะเกิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้แล้ว เวลาที่เกิดเป็นเวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที และภาคใต้จะเห็นมากกว่าส่วนอื่นของประเทศไทยค่ะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาตามความเชื่อของคนไทยในสมัยโบราณ เขาเชื่อกันว่าเป็นผู้ที่นำมาซึ่งอาถรรพ์และเคราะห์ร้ายต่างๆ ซึ่งครั้งที่แล้วเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยประเทศฝั่งยุโรปเป็นโซนที่ได้รับผลกระทบชัดเจน ถือว่าเป็นเจ้าภาพของคราวที่แล้วเลยค่ะจากผลกระทบนี้ พอเราย้อนกลับไปดูก็จะเห็นว่าในช่วงนั้นฝั่งยุโรปมีปัญหามากมายจริงๆ ทั้งประท้วงจากค่ากองทุนบำนาญ ค่าพลังงานแพง หรือเรียกได้ว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพงกระทบคนหมู่มากเลยค่ะ สุริยุปราคาครั้งนี้ฝั่งไทยก็โดนกระทบอยู่บ้าง ซึ่งส่งผลกับบางราศี วันนี้ทางเดอะพยากรณ์เลยจะมาแนะนำวิธีเสริมดวง และแก้ร้ายกลายเป็นดีให้นะคะ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหายังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเดอะพยากรณ์ด้วยค่ะ โดยสุริยุปราคาครั้งนี้ เจ้าภาพจะเป็นราศีเมษค่ะ เพราะสุริยุปราคาคือการที่มีเงาดำมาบดบังพระอาทิตย์ ตามความเชื่อโบราณ การเกิดคราดคือการที่พระราหูกินพระอาทิตย์ ซึ่งตอนนี้อยู่ในตำแหน่งของราศีเมษพอดี ดังนั้นราศีเมษอยากจะให้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆค่ะ จะมีทางแก้ดวงในช่วงท้ายคลิปให้นะคะ สุริยุปราคาครั้งนี้จะกระทบกับห้าราศี เรียงลำดับจากน้อยไปมาก อันดับที่หนึ่งกระทบน้อยที่สุดคือ ราศีพิจิก โดนกระทบไม่มากค่ะ โดยเรื่องของที่ควรระวังส่วนมากจะเป็นเรื่องของอารมณ์ การขาดสติเช่นเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ดังนั้นต้องระวังคำพูด ความคิด ระวังเรื่องความใจร้อน อารมณ์แปรปรวน อาจจะพลาดพลั้งเพราะไม่รอบคอบ หรืออาจจะมีคนใกล้ตัวใกล้ชิดของคุณคิดไม่ถี่ถ้วน แล้วทำให้เกิดความผิดพลาดหรือนำความเดือดร้อนมาให้คุณในภายหลังได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องสำคัญสำคัญควรให้ราศีอื่นๆที่เขาไม่ได้รับผลกระทบช่วยแนะนำหรือตัดสินใจจะดีกว่าค่ะ อันดับที่สองกระทบน้อยนั่นคือราศีธนู สิ่งที่ต้องบอกราศีธนูไว้คือระวังเรื่องคำพูดและการสื่อสาร เอกสารสัญญา การเข้าใจผิดของผู้รับฟังหรือผู้รับสาร โดยเฉพาะการพูดบอกต่อไปกับบุคคลที่สามยิ่งต้องระมัดระวังให้มากค่ะ เพราะอาจจะมีการแปลงสารทำให้ผู้ฟังเข้าใจผิดทำให้คุณเสียชื่อเสียงหรือเสียทรัพย์ได้ค่ะ การพูดแบบไม่คิด การหยอกล้อหรือการนินทาในช่วงนี้ อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ อันดับที่สามกระทบแบบกลางๆนั่นคือราศีกุมสิ่งที่ต้องระวังคือความผิดพลาดระวังความผิดหวังระวังสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจช่วงนี้ถ้าคิดหวังสิ่งใดมีไอเดียใหม่ๆหรือคิดเรื่องใหญ่ๆเตือนไว้ว่าห้ามบอกใครนะคะอาจจะโดนก๊อปปี้หรือโดนตัดหน้าแย่งผลงานได้หรือแม้กระทั่งมันอาจจะนำภัยมาสู่ตัวคุณได้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ราศีกุมคิดหวังอะไรไม่ได้ดั่งหวังสักเท่าไหร่อาจจะมีการสะดุดติดขัดไม่ราบรื่นหรืออาจจะเป็นเพราะด้วยงานเยอะล้นมือทำไม่ทัน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้ค่ะจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในช่วงนี้นะคะยังไงควรคิดค่อยๆแก้กันไปเดี๋ยวก็จะผ่านไปค่ะ อันดับที่สี่กระทบมากราศีตุลราศีตุลเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดสุริยุปราคาครั้งนี้ค่อนข้างมากส่งผลให้คุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบดังนั้นเรื่องเอกสารสัญญาควรระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าสามารถเลื่อนการทำงานใหญ่ๆหรืองานสำคัญออกไปได้สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะดีกว่าแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้จริงๆก็ให้เอาคนที่เขาไม่ได้รับผลกระทบจากสุริยุปราคาในครั้งนี้มาช่วยดูช่วยตัดสินใจเพราะการทำสัญญาการลงทุนหุ้นส่วนคุณมีเกณฑ์อาจถูกหลอกอาจเสียทรัพย์ทุนหายกำไรหดลงทุนไม่สุขสมหวังดังนั้นช่วงนี้คุณไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆนะคะ อันดับที่ห้ากระทบมากที่สุดในรอบนี้นั่นคือราศีเมษค่ะถือเป็นเจ้าภาพสถานที่ในการเกิดคราสในครั้งนี้เพราะดันไปเกิดในภพเรือนของราศีเมษพอดีดังนั้นให้พึงระวังให้มากในสามเรื่องต่อไปนี้ค่ะระวังเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องอุบัติเหตุไม่ว่าคุณจะเดินทางใกล้หรือไกลต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุจากการสัญจรต่างๆเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นการลื่นล้มอุบัติเหตุจากที่ไม่คาดฝันระวังเรื่องที่สองเจ็บป่วยแบบฉับพลันเป็นลมเจ็บป่วยจากโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นปวดท้องปวดหัวหรือฮีสโตรกก็เป็นไปได้ค่ะยังไงแนะนำให้พกยาติดตัวไว้ก็จะเป็นการดีระวังเรื่องที่สามค่ะระวังถูกหลอกให้เสียเงินเสียทองการหยิบยืมอาจเกิดปัญหาในระยะยาวให้ระวังให้มากในเรื่องของการลงทุนเรื่องเงินเรื่องเอกสารสัญญาเน้นในระยะยาวให้ละเอียดรอบคอบเอาไว้หรือเอาคนที่เขาไม่ได้รับผลกระทบจากสุริยุปราคาครั้งนี้มาช่วยดูช่วยตัดสินใจก็จะช่วยได้ค่ะเอาละค่ะไม่ต้องตกใจทางทีมงาน The PAYAKORN มีทางแก้มาให้เพราะผลกระทบของสุริยุปราคากินเวลาไม่นานแค่ช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้เองค่ะอย่างแรกเลยราศีทั้งห้าที่โดนผลกระทบ คือมีราศีเมษ ราศีตุล ราศีกุม ราศีธนู และราศีพิจิก ให้งดออกมาเจอ หรือให้เลี่ยงการปะทะกับสุริยุปราคาโดยตรง ในช่วงเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีตามเวลาประเทศไทย หรือถ้าจำเป็นต้องออกมา ควรจะสวมหมวกปิดกระหม่อม ก็พอจะช่วยได้ค่ะ ไม่ต้องตั้งโต๊ะเตรียมของไหว้อะไรนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราไม่ควรเจอหรือปะทะโดยตรงกับสุริยุปราคา ดังนั้นจึงไม่ต้องไหว้ค่ะ เพียงแค่สวดพระคาถาบทสวดสุริยปัปพา สวดก่อนออกจากบ้านสักวันละหนึ่งจบเท่านั้น การสวดบทนี้เป็นการเพิ่มพลังให้ดาวพระอาทิตย์ เพื่อช่วยลดแรงกระทบจากดาวพระราหูที่กระทบต่อเรานั่นเองค่ะ หรือถ้าต้องการทำบุญเสริมเป็นพิเศษก็สามารถทำได้ โดยแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่นการบริจาคหลอดไฟ ชำระค่าไฟ ทำหนังสือธรรมะก็จะช่วยได้ค่ะ แต่ที่สำคัญคือเน้นการสวดบทสุริยบัพพานะคะ บทสวดนี้ยังไงจะวางไว้ให้ใน description ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังหากโดนกระทบก็ขอให้ทุเลาเบาบางลง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจกับทีมงาน The PAYAKORN ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ